ทาดา สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมาดามสกุณาใน Thai Overseas Channel ค่ะ วันนี้ตื่นเต้นได้หมอนอิง <laughs> สาเหตุที่ตื่นเต้นทุกคนคือมาดามไปที่เซ็นทรัลแล้วก็ไปเจอหมอนอิงเขาที่ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ เป็น Home Decoration เขาเปิดใหม่ แล้วก็เลยได้หมอนอิงมาสองใบสำหรับคริสต์มาสนะคะ เป็นแบบนี้หนึ่งแล้วก็แบบนี้หนึ่งนะคะ ก็คือ แค่ cover มัน เราซื้อแค่ปลอกมันนะคะ เพราะว่าตัวไส้ในอ่ะแพงมาก สามร้อย กว่า <laughs> ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันไปหาซื้อที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรที่โลตัสหรือที่โฮมโปรอะไรแบบนี้ ปรากฏว่าไม่มีค่ะทุกคน ไซส์ที่มาดามต้องการไม่มีนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นไซส์ ห้าสิบคูณห้าสิบ แล้วพนักงานบอกว่าไส้ในอ่ะแนะนำเป็น ห้าสิบห้าคูณห้าสิบห้า มันถึงจะได้ดูอ้วนๆป่องๆสวยนะคะ ทีนี้ทำยังไงล่ะ ก็เลยนึกได้ว่าฉันเคยใช้บริการ Shopee ก็เลยสั่งค่ะ แต่ปัญหาคือเราเราก็เจอไซส์อ่าอันนี้นะคะ ก็คือได้ไซส์เรียบร้อยก็สั่ง พอสั่งเสร็จปรากฏว่ามาดามอ่ะไม่มีแอปของ Shopee เพราะว่าโทรศัพท์ของมาดามเป็นของ ยู เค มันไม่ support Shopee แอป ก็เลยสั่งออนไลน์ พอสั่งออนไลน์ มันก็ขึ้นแบบว่าไม่มี confirm ไม่มีอะไรเลย แต่ แล้วพอออเดอร์เสร็จพอพอกดจ่ายตังค์มันบอกว่าคุณ you are too late คุณบอกว่าทำรายการช้าไป แต่ว่าเราจ่ายตังค์ไปแล้ว <laughs> ก็เลยไม่มีการ confirm ก็เลยไม่รู้เลยค่ะว่าเราจะได้หรือเปล่า สั่งไปเมื่อสองสองวันที่แล้ว จู่ๆวันนี้ เขาโทรมาบอกว่ามาส่งของครับ <laughs> ก็เลยบอกว่า อะไรล่ะ ไม่ได้สั่งอะไรเลย เขาบอกน่าจะเป็นปลอกหมอนครับ หมอนครับ อะไรแบบนี้ก็เลยบอกอ๋อ เขาบอกว่ามันเบามาก ก็เลยบอกอ๋อโยนเข้าไปเลยค่ะ <laughs> เขาก็โยนกลับมาถึงบ้าน ปรากฏว่านี่ค่ะ เป็นปลอกหมอนจริงๆ มา แล้วเขาแพ็คมาอย่างดีนะคะ แกะไปแล้วหนึ่ง แกะใส่ไปแล้วหนึ่ง จะให้ดูว่าคุณภาพเขาดีมากเลยนะทุกคน นี่เขาแพ็คมาอย่างดีนะคะ แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ นี่ขนาดถุงอันนี้ยังหนาเลยนะคะ แล้วหมอนนี่เลยค่ะ ไซส์ห้าสิบห้า มาอ้วนไม่แฟบ คุณภาพ กับเทียบกับราคารู้สึกว่าใบละร้อยกว่าบาทนะคะร้อยน่าจะร้อยหกสิบห้าหรือร้อยสี่สิบห้านี่แหละ ถ้าเทียบกับราคาและคุณภาพมาดามบอกว่า โอเคมากนะคะอ่ะเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยไซส์ ห้าสิบ ห้าสิบคูณห้าสิบนะคะ และปลอกหมอนเนี่ยมันไซส์ ห้าสิบห้าคูณห้าสิบห้านะคะ อันเนี้ยเป็นไซส์ห้าสิบห้าคูณห้าสิบห้าก็เลยเดี๋ยวจะให้ดูว่ามัน perfect ขนาดไหน <laughs> ใส่ใส่ไปแล้วหนึ่ง ไว้ <laughs> แค่ใส่ปลอกหมอนยังใส่ไม่เป็น เล่นกอล์ฟยังง่ายกว่าอีกนะ <laughs> เออทำได้เลยนะ <laughs> ฉันก็เลย นะคะ นี่ เห็นไหม <laughs> จับ จับยัดเข้าไปค่ะ เดี๋ยวเล็บฉีกทำไงวะนี่ ฉันไม่ได้มีเล็บยาวหรอก นี่ค่ะ เขาแนะนำว่าให้ใส่ไซส์ห้าสิบห้า มันจะได้ดูอ้วนๆนะคะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ นี่เลยทาดา ก็คือได้สองใบนี้ค่ะ ทาดาทูดูสวยไหมคะ คุณภาพกับราคาดีมากค่ะ แนะนำค่ะ ทาดา ขอบคุณค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด subscribe มาดามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ